สวัสดีค่ะ วันนี้ตวงมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในส่วนของวิชาพลังจักรวาลเพื่อการรักษานะคะ เราได้มีการเรียนการสอนกันไปแล้วในวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งเราต้องเรียนทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งต่อไปก็จะเป็นวันที่ 19 นะคะ แล้วก็วันที่ 26 นะคะ ใครที่ยังสนใจเรียนย้อนหลังท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านใจดีเมตตาท่านจะสอนย้อนหลังทบทวนให้นะคะ เพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่เรียนกันมากถึง 60 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ และยังมีสาขาอยู่ที่ประเทศศรีลังกาเมืองโคลัมโบอีกด้วยนะคะ วิธีการรักษาครั้งที่แล้วเราเรียนไประดับ 1 ถึงระดับ 5 นะคะ ซึ่งเราจะต้องเรียนทั้งหมดระดับ 1 ถึงระดับ 5.2 นะคะ เรียนถึงระดับนี้ก็สามารถที่จะส่งพลังงานรักษาทางไกลได้แล้วนะคะ คนที่เขาเรียนไปแล้วของวีคที่แล้วเขาก็มาแชร์ประสบการณ์จากที่เขาเรียนไปได้ระดับ 1 ถึงระดับ 5 เขาเอาไปแปะสิวค่ะ สิวยุบ เอาไปรักษา ไปแตะแก้ปวดหัวก็มีอาการดีขึ้นนะคะ ดังนั้นใครที่เรียนพลังจักรวาลมาจากหลากหลายที่หลากหลายวิชา ซึ่งการรักษาก็จะแตกต่างกันออกไป เราก็สามารถที่จะเปิดใจมาเรียนรู้ลองเรียนรู้ศาสตร์วิชานี้ เพราะว่าเพื่อนบางคนที่เรียนจากหลายๆที่แล้วเขาใช้พลังจิตพลังบุญพลังชีวิตของตัวเองนะคะในการรักษาเยียวยาให้ผู้อื่นนะคะ มันจะทำให้พลังชีวิตของเราลดลง จะทำให้เราเหนื่อยได้ง่ายนะคะ แต่วิชาที่พลังจักรวาลเพื่อการรักษาที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านถ่ายทอดเนี่ย ท่านมีอุปกรณ์ มีเครื่องมือ มีสื่อที่จะให้เราไม่ไปยุ่งกับพลังงานชีวิตของเรา และเราก็ไม่ไปติดกรรมกับผู้ที่เรารักษาอีกด้วยนะคะ ซึ่งมีบางคนที่ใช้พลังงานชีวิตตัวเองในการรักษาผู้อื่น ก็ทำให้ตัวเองเหนื่อย ทำให้หลายคนติดพลังงานลบจากการที่ไปรักษาคนอื่นได้ง่ายด้วยนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อ Line OA @AJ ตวง หรือในแชทตวง Facebook ตวงก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย